สาวหย่ามา 3 ปีบังเอิญเดินผ่านหน้าบ้านผัวเก่าเห็นแล้วจุกอกเขามีชีวิตดีขึ้นทำน้ำตาซึมต้องกลับมาร้องไห้คนเดียวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศของจีนค่ะซึ่งเขาได้รายงานเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่เธอได้ออกมาระบายความในใจลงโซเชียลเมื่อเธอไม่คาดคิดนะคะว่าหลังจากการหย่าร้างของเธออดีตสามีจะมีชีวิตที่ดีขนาดนี้ค่ะตามรายงานในอดีตหญิงสาวคบหากับหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีฐานะยากจนแม้ว่าแม่จะคัดค้านแต่เธอก็ยืนกรานที่จะแต่งงานกับเขาต่อไปทั้งนี้ชีวิตคู่ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะพวกเธอมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นประจำเมื่อคิดทบทวนคำพูดของแม่ค่ะประกอบกับการเห็นเรื่องราวชีวิตแต่งงานใหม่ที่มีความสุขบนโซเชียลเธอจึงตัดสินใจหย่าร้างจากเขานะคะอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากการหย่าร้างของเธอเธอต้องทำงานสู้ชีวิตเพียงลำพังและเพราะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนจึงเป็นเรื่องยากที่จะได้รับการยอมรับจากผู้ชายฐานะดีทันทีที่พวกเขารู้ว่าเธอเคยแต่งงานพวกเขาก็จะตีตัวออกห่างทำให้เธอรู้สึกหมดกำลังใจในการนัดดูตัวจนกระทั่งเวลาผ่านไป3 ปีนะคะเธอต้องเดินทางไปงานเลี้ยงและบังเอิญเดินผ่านหน้าบ้านสามีเก่าภาพตรงหน้าทำให้เธอตกใจอย่างมากค่ะเพราะอดีตสามีได้สร้างบ้าน5ชั้นตกแต่งหรูหราสวยงามนอกจากนี้ยังทราบมาว่าเขาได้ซื้อบ้านในเมืองและแต่งงานใหม่ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างสุขสันต์เธอมองย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วก็รู้สึกเศร้านะคะเธอกลับบ้านแล้วร้องไห้อย่างขมขื่นว่าถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้เธอคงไม่หย่าหากเธอยืนหยัดและไม่ฟังคำพูดของแม่บางทีชีวิตตอนนี้ของเธออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เธอไม่ต้องอยู่เป็นโสดและก็หาเงินเลี้ยงดูตัวเองแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ